สวัสดีค่ะ SPSaypan ค่ะหรือว่าป่านศรีชนีมีของนะคะ วันนี้นะคะป่านมาช้อปปิ้งที่ร้าน Boots นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มีแคมเปญเซลล์ 50% ค่ะ ซึ่ง วันนี้นะคะดูกันว่าป่านจะมาเหมาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ Boots เนี่ยจัดแคมเปญ Let it go นะคะ ก็คือเหมือนกับแบบว่าเขาให้มาทดลองอะไรใหม่ๆ ที่ Boots นะคะ เหมือนกับแบบว่าเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยก็คือ ป่านเนี่ยก็เห็น Boots เนี่ย renovate ร้านนะคะ ก็ตอนนี้กำลังปรับปรุงใหม่ อย่างเช่นที่สาขาโคราชนะคะ ก็คือขยายร้านใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งป่านก็เห็นว่ามีแบรนด์หลาย ๆ อย่างมาลงนะคะ อย่างเช่น Real Technique ซึ่งแบบฉันเห็นแล้วก็แบบกรี๊ดกร๊าดมากเลยคุณ ก็เลยเดี๋ยวว่าเนี่ย วันนี้ก็เลยมาสอยฟองน้ำมาสอยอะไรดูบ้างนะคะ แล้วก็ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่า ป่านได้อะไรไปเนี่ย แล้วเดี๋ยวป่านเมาท์มอยอีกทีนึงเฮ้ย ฉันน่ะเป็นชะนีนักช็อปอะคือแบบเข้าไปแล้วแบบเหมือนโดนดูดอะไรอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ได้มาถุงใหญ่ๆนะคะ แบบนี้หนักอึ้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มันก็จะมีหลายตัวแล้วแหละที่แบบว่าป่านได้ใช้ก่อนนะคะ แล้วก็มันก็ใช้ดี ซึ่งมันก็ซื้อต่อซื้อซ้ำแล้วก็มันก็จะมีอีกหลายตัวเนี่ย ซึ่งป่านเนี่ยไปลอง นะคะ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ดูโอเคนะคะแล้วป่านก็เลยแบบว่าซื้อมาลองใช้นะคะ เริ่มกันที่ ชิ้นแรกค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นฟองน้ำของ Real Technique นะคะ ตัวนี้เนี่ยปั่นซื้อมา ราคาประมาณ200กว่าบาทนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยปั่น ซื้อที่โคราชมาแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อมาอีกอันนึงเพื่อที่จะเอาไว้สำรองนะคะ เพราะว่าฟองน้ำของ Real Technique เนี่ยใช้ดีก็จริงนะคะ แต่ว่าตัวของมันเนี่ยมันก็จะมีความที่แบบว่า แอบเปื่อยง่าย ยุ่ยง่ายนางบอบบางว่างั้นเถอะก็ตัวนี้ก็โอเคค่ะ200กว่าบาท ซึ่ง Real Technique เนี่ยก็เพิ่งจะมีขายใน Boots นะคะ สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ลองไปหาดู ซึ่งบางตัวเนี่ยพอทำโปรโมชั่นเนี่ยถูก พอๆกับที่เราสั่งในเว็บเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอนะคะ โอเคค่ะ มาถึง ตัวที่2นะคะ ที่ป่านปลาบปลื้มนะคะ ตัวนี้ก็ กล่องหายไปไหนแล้ว ก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าใช้แล้วก็ทิ้งไปนะคะ ก็ Soap and Glory เหมือนกันนะคะ No Clog อะไรเนี่ย No Clog Olo นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย ป่านเพิ่งลองใช้ได้ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ เพราะว่า ซื้อมาใช้สักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ตัวนี้นะคะมันก็ เป็นมาร์กนะคะซึ่งมาร์กเอาไว้ประมาณ ปั่นมาร์กประมาณ10นาทีนะคะซึ่งมันจะแบบว่าอุ่นๆที่หน้าหน่อยมันจะแบบว่าชำระสิ่งสกปรกเหมือนแบบดีท็อกหน้าซึ่งแบบตอนแรกเรามาร์กไปแบบเฮ้ยทำไมหน้าฉันมันร้อนวะเธออะไรก็แล้วเราก็ไปล้างออกนะคะซึ่งมันก็จะทำให้แบบกระชับรูขุมขนนะคะแล้วก็ทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยออกจากรูขุมขนแล้วก็ใบหน้าเรานะคะตัวนี้ก็แนะนำ ราคาฉันจำไม่ได้ประมาณ 400-500 ประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะของ Number 7 นะคะตัวนี้เนี่ยป่านใช้ได้ประมาณ 2-3 ครั้งละนะคะตัวนี้ชื่อ Beautiful Beautiful Matte เฮ้ย ตัวนี้นะคะชื่อ Beautifully Matte นะคะ Makeup Base นะตัวนี้นะคะมันจะเหมือนกับแบบว่าเป็นเบส คล้ายๆแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ primer ด้วยนะคะเพราะว่าทาแล้วเนี่ย มันก็จะไม่เห็นรูขุมขนนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับแบบว่าเขามีสารที่ทำให้หน้าเราเนี่ย มันน้อยลงนะคะหรือว่าเหมือนกับแบบว่าบังคับให้หน้าเราเนี่ยไม่มันระหว่างวันนะคะราคาประมาณ400กว่าบาทค่ะคุณประมาณนี้นะคะแล้วก็ number 7เนี่ยตอนนี้มันก็ เห็นเขาจะมีโปรแบบว่า2แถม1อะไรเงี้ยนะคะมันก็ไปซื้อมาลองดูนะคะ ซึ่งอีกตัวหนึ่งที่ป่านหยิบมาด้วยกันนะคะก็คือตัวนี้นะคะเป็นตัว primer นะคะ ตัว primer ตัวนี้นะคะเป็นเนื้อแบบ ขาวๆเนี่ยเธอ ซึ่งเขาบอกว่า T-zone All Skin Type ซึ่งเป็นมี Hypoallergenic ซึ่งแบบคล้ายๆกับแบบว่าเติมน้ำให้ผิวเป็น base พร้อมบำรุงอะไรไอ้เป็น primer พร้อมบำรุงอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าส่วนตัวปันเนี้ย ไม่ค่อยชอบอ่ะ คือแบบรู้สึกว่า คือตัวเราเป็นคนผิวผสมใช่ไหมคะซึ่งเราแบบต้องการการคุมมันทีนี้เนี่ยพออะไรที่มันไม่คุมมันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ผ่านแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำให้เมคอัพติดดีเหมือนกันนะก็อาจจะแนะนำสำหรับสาวที่แบบผิวแห้งนะคะแล้วก็แบบว่าเมคอัพเนี่ยหลุดบ่อยซึ่งแบบตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เมคอัพติดทนนานค่ะ ราคาค่ะตัวนี้นะคะก็ เธอฉันไม่ชอบแถมแพงอีกก็ประมาณ600อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งแบบราคามันก็ไม่ต่ำกว่า500อ่ะเท่าที่จำได้นะคะตัวนี้นะคะ600หรือ800นี่ค่ะปั่นจำไม่ได้ซึ่งบิลฉันก็เอาทิ้งไปแล้วนะคะต่อมานะคะเป็น ตัวที่ป่านอยากลองใช้นะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้กำลังจะ มีความคิดจะทำเกี่ยวกับ cleansing cleanser เช็ดล้างเครื่องสำอางมหากาพย์รีวิวก็เอาหนังหน้าตัวเองเนี่ยไปทดสอบก่อนนะคะก็ได้มาหลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะซึ่งรอบนี้ก็ไปโดนมา3ยี่ห้อนะคะก็คือจะมี Nivea Aqua Effect Refreshing Cleansing Milk นะคะแล้วก็จะมี Biore Cleansing Cotton แล้วก็ตัว Neutrogena Deep Clean นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยเพราะว่ากำลังทยอยใช้อยู่ซึ่งแบบของเก่าฉันก็ สะสมมาได้ประมาณ 7-8 ขวดแล้วว่าเธอประมาณ 8 ยี่ห้ออะไรเงี้ยแล้วก็รวมกันก็อาจจะเป็น 11 อะไรเงี้ยซึ่งแบบอยากจะทำให้แบบว่า คืออันไหนมันดีอันไหนมันเหมาะอะไรเงี้ยค่ะดิฉันก็อยากจะแนะนำเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวรอกันนะคะขอลองใช้ก่อน แล้วก็มาถึงตัวนี้นะคะ Bio Oil นะคะตัวนี้เนี่ยป่านซื้อใช้บ่อยใช้ประจำเอามาทำอะไรนะคุณก็เอามา นวดตุสค่ะนวดตุสตุซี่ดูปากนะคะตุซี่เพราะว่าแบบ ก่อนหน้านี้นะคะป่านน้ำหนักเยอะมากแล้วแบบเป็นคนที่แบบมีผิวแตกลายตามแบบก้นอะไรเงี้ยเพราะว่า จากที่มันเคยใหญ่มันก็เล็กลงไงเธอแล้วก็ตัวนี้มันก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ Bio Oil ซึ่ง ถ้าซื้อจากต่างประเทศเนี่ยจะถูกกว่ามากแต่แบบฉันก็ไม่รู้แหล่งหิ้วน่ะแล้วก็ไม่รู้จะฝากใครซื้อนะคะก็เลยแบบว่าอาศัยซื้อตามร้าน Boots อะไรเงี้ยแทนนะคะตัวนี้เนี่ย ที่ปั่นซื้อไซส์ 60 ml เอ้ย 125 ml มานะคะตัวนี้เพราะว่าเขาลดราคาลดประมาณ 25% ได้มั้งเนี่ยตัวนี้นะคะ Bio Oil ตัวนี้ก็แนะนำนะคะซึ่งมันตัวนี้มันก็มีคุณสมบัติที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิวแห้งกร้านอย่างเช่นหัวเข่าดำซึ่งแบบฉันขัดมะขามเอาหินขัดแล้วอะไรเงี้ยก็เอา Bio Oil ตัวนี้แหละค่ะนวดนะคะแล้วก็ตามข้อศอกตามอะไรเงี้ยซึ่งแบบก่อนหน้านี้เป็นคนที่แบบว่า ข้อศอกดำอะแล้วก็หัวเข่าตาตุ่มดำมากเลยเพราะเราทำงานไงแล้วก็หกล้มบ่อยอะไรเงี้ยมันก็ยังจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง แผลเป็นอะไรเงี้ยค่ะด้วยซึ่งส่วนตัวปั่นมองว่าเป็นแผลเป็นเกี่ยวกับแบบว่ารอยดำนะคะแต่ว่า ถ้าเป็นแบบแผลเป็นแบบ แผลนูนคีลอยด์อะไรเงี้ยปั่นว่าไม่ช่วยนะคะตัวนี้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ตัวนี้ซื้อมาลองเหมือนกันนะคะก็คือจะเป็น Mark Hill นะคะตัวนี้เป็นMy Leg Oil Delicious อะไรเนี่ย 2 Minute Intensive Treatment นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ จาก Mark Hill นะคะซึ่งยังไม่ได้ลองเลย ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะเห็นบล็อกเกอร์หลายท่านเขาแนะนำกันก็เลยไปซื้อมาลองบ้างนะคะ มันก็ลดราคาอยู่ร่วมจัดร่วมโปรโมชั่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัว นี่สกินแคร์ของ Soap and Glory อีกอันหนึ่งนะคะก็คือจะเป็น ครีมกันแดด ซึ่งปั่นมองแล้วแหละว่ามันต้องเป็นครีมกันแดดแน่เลยมันมี SPF 50 นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คืออ่านจากภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง มีผงแป้งนะคะแล้วก็แบบว่าคอยช่วยดูดซับ ความมันบนใบหน้าอะไรอย่างนี้ ยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้แกะเลยแป๊บหนึ่งนะคะขอแอบลองแกะก่อน ฉันเพิ่งมานั่งอ่านไว้ว่าแบบมันแบบดูดซับความมันบนใบหน้าด้วยเพราะว่าตอนซื้อก็แบบรีบๆแล้วก็หยิบอย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะมาลองกัน แอบทาที่แขนนิดหนึ่งนะคะ อ๋อมันก็เป็นแบบว่า อารมณ์แบบซึมง่ายนะคะแล้วก็ มันก็ จริงๆแล้วเนื้อครีมมันก็เป็นสีขาวนะพอทาแล้วมันก็ไม่มีสีนะคะซึ่ง ตอนแรกอ่านฉันคิดว่ามันจะแบบออกแนวเป็นผสมเบสอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะคะก็คือจะเป็นแบบว่าครีมกันแดดที่เหมือนกับแบบว่าช่วย ดูดซับความมันอะไรอย่างนี้แต่ว่า จะดีไหมก็เดี๋ยวต้องไปลองก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใช้ดีเนี่ยเดี๋ยวมีรีวิวอีกรอบแน่ๆนะคะ เก็บไปก่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ฉันยังแอบเก็บกล่องมันไว้นะคะตัวนี้นะคะซึ่งถ่ายรูปลงไปแล้วนะคะก็คือเป็น Soap and Glory Peach Party นะคะเปิดออกมา เป็นแบบนี้เธอ เนี่ยนะคะคือถ้าเกิดว่าเป็นสาวๆเนี่ยที่ชอบแบบ shimmer หน้า glow หรือว่าชอบ bronzer ที่แบบว่าทำแบบว่าให้ผิวเราดูแบบ glow หน่อยเนี่ยตัวนี้ก็แนะนำนะคะ เพราะว่ามันก็ปัดๆออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบสีแบบออกพีชพีชนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สีพีชนิดนึงนะคะซึ่งพอปัดรวมกันเนี่ยช่วงกลางช่วงนี้นะคะก็คือถ้าเกิดว่าเราเน้นช่วงนี้นะคะเราจะเอามาทำเป็นแบบว่า bronzer ที่ทำให้แบบว่าผิว glow ออกแบบ ทองทองอะไรเงี้ยแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้เอามาช่วยในเรื่องของ shading นะคะซึ่งในแต่ละสีเนี่ยเราอาจจะเอามา เขาเรียกอะ adapt มาแต่งตาอะไรเงี้ยค่ะได้นะคะแล้วก็เอามา adapt ช่วงนี้นะคะโดยที่ไม่ต้องปัดสีเข้มนะคะช่วงนี้นะคะเป็นไฮไลท์ นะคะ ได้โอเค เนี่ยค่ะ ราคาประมาณ600นะคะซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อเนี่ยป่านแนะนำรอช่วงโปรดีกว่าแต่ว่าตัวนี้เป็น cosmetic อันใหม่นะคะที่เพิ่งเข้าของ Soap and Glory ซึ่งมันอาจจะยังไม่มีบางสาขาอันนี้มันซื้อสาขาพระราม 9นะคะก็เลยยังมีของอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสาขาต่างจังหวัดเนี่ยก็ ส่วนตัวก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเอาไปลงที่ไหนแล้วบ้างนะคะแต่ว่ารู้แค่ว่ามันยังไม่ทั่ว ทั้งประเทศเอาอย่างนี้ดีกว่าโอเค ค่ะ ต่อมานะคะเป็นกลุ่ม ยาทาเล็บ นี่ สอยมา2อันนะคะ ก็คือจะเป็น 17 นะคะ Quicker Slicker Color นะคะสอยมา2สีก็คือจะเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะแล้วก็เป็นสีฟ้า เอ้ยสีส้มแสบๆแบบนี้นะคะซึ่งป่านก็ยังไม่ได้ใช้เลย นะคะเดี๋ยวเอาไว้รอให้ช่วงออกไซส์หมดก่อนนะคะเพราะว่าเวลาฉันทาเล็บเอาไปทำงานนี่ซึ่งแบบเธอ อกอีแป้นจะแตกคือแบบอยู่ได้แค่แบบครึ่งวันมันก็เป็นรอยแล้วเพราะว่าแบบแบบต้องทำนู่นทำนี่ตลอดนะคะก็เป็นชะนี สู้ชีวิตค่ะก็ต้องทำงานทำหากินกันไป โอเค ต่อมานะคะมาถึงตัวที่ป่านไม่เคยใช้นะคะ ก็คือจะเป็น Smooth and Approve Cellulite Treatment ซึ่งแบบมันลดราคาแบบเฮ้ยมันลดเยอะอะ จำไม่ได้ว่าลดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า มันแลดูแบบมีอะไรเล่นน่ะ ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ไอตอนที่ปั่นไปยืนรอนะคะ แกะออกมา มันก็จะเป็น หลอดๆอย่างนี้นะคะ ซึ่ง นี่ มันก็จะเป็นแบบ หลอดที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นแบบลูกกลิ้งนะคะ เห็นเขาว่ามันจะช่วยเรื่องเซลลูไลท์นะคะ ซึ่งป่านก็จะยังมี คือป่านก็ยังมีเซลลูไลท์อยู่อ่ะคุณถึงแม้ว่าจะออกกำลังกาย มากนะคะ แต่ว่าก็ยังแอบมีแบบช่วงก้นต้นขาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบแอบเอามาลองดูนะคะ ช่วยผสมปนเปกับT25ไปนะคะว่า ตัวนี้กับT25เนี่ยมันจะช่วยให้เซลลูไลท์ต้นขาหรือว่าขาฉันจะกระชับได้มากกว่านี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ เป็นกลุ่มลิปนะคะซึ่งที่ป่านไปลองมานะคะมันชอบสีออกนูดชมพูนะคะ อันแรกก็คือจะเป็น Botanic นะคะ ออกแนว gloss นิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากได้แบบว่าเวลาเราทาลิปเนื้อ matte เนี่ย พอเคลือบ gloss ไปเนี่ย มันก็จะทำให้ปากเราดูเนี่ยอวบอิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะปันเป็นคนปากแตกตลอดนะ ถึงแม้ว่าใช้แม่เรียบไปแล้วนะคะ พอตอนเช้าทาลิป matte เนี่ย มันก็แอบแบบตกล่องบ้างนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าได้ลิปกลอสเนี่ยเคลือบมันก็จะทำให้ปากเราดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นของ Number 7 นะคะ ก็คือจะเป็นไฮชายนะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบกึ่งๆแบบออกแนวแบบลิปมันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ซื้อมาให้แม่เพราะว่านางชอบ ลิปประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะโอเคค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นมัลติวิตามินนะคะ mineral plus iron นะคะ ตัวนี้เนี่ยปั่นซื้อมาให้แม่ แต่ว่ายังไม่ได้เอาลงไปให้แม่เลย เพราะว่าจะกะจะทำคลิปก่อนนะคะ ก็คือจะมีวิตามิน A B1 B2 nicotinamide B5 B6 B2 วิตามิน C D3 อะไรเงี้ย copper โอ้ยเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็คือมันจะเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นวิตามินรวมนั่นเถอะ คือเขาจะเขียนว่ามี 15 วิตามินอยู่ในอันเดียวนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกนะคะ คือป่านก็ยังไม่ คือตอนแรกป่านก็ยังไม่กล้าลองหรอกว่า อาหารเสริมของ Boots อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ยังแอบติดว่าแบบ ต้องเป็น Blackmores นะ หรือว่าจะต้องเป็นแบบเมกาวีแคร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพอได้ลองมาซื้อของ Boots เนี่ย ตอนแรกมันซื้อมากินนะคะ เป็นวิตามินซีตัวหนึ่งนะคะซึ่งหมดไปแล้ว คือมันก็ค่อนข้างโอเคค่ะ คือมันก็ผลลัพธ์มันก็ใกล้ๆเคียงกันนะคะ ซึ่งมันก็ราคาถูกกว่าค่อนข้างเยอะ ก็เลยลองซื้อตัวนี้มาให้แม่กินบ้าง มันก็โอเค เดี๋ยวแม่กินแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็น นี่ตัวมาร์กนะคะ Boots Botanic Ionic Clay Mask นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว มาร์กหน้านะคะซึ่งจะช่วยกระชับรูขุมขน นะคะซึ่งแบบปั่นไปอ่านดูแล้วแบบเฮ้ยตาลุกวาวเลยเธอก็เลยแบบกระชับรูกระชับรูก็เลยแอบมาเอามาลองกระชับรูกันก่อนนะคะซึ่งยังไม่ได้ลองเลยนะตัวนี้เป็นแบบออกแนวแบบมาร์คโคนนะคะแกะดูดีกว่า เป็นมาร์คโคน นะคะ ซึ่งตัว Botanic นะคะของ Boots เนี่ยคือปั่นไปอ่านแบบประวัติหรือว่าแบบจากคนที่รีวิวมานะคะซึ่งเขาบอกว่า ไอตัว Botanic เนี่ยจะมีส่วนผสมแบบเขาเรียกอะไรนะ คือค่อนข้างที่จะแบบออร์แกนิกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือใส่สาร กันเสียหรือว่าใส่อะไรเนี่ยคือแบบแทบไม่มีคือแบบน้อยมากก็คือเขาจะเน้นแบบความที่เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นออร์แกนิกนะคะสำหรับตัว Botanic ตัวนี้นะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเคยจำได้นะคะว่าในพันทิปเนี่ยเคยมีคนมารีวิวว่าแบบจะมีรีมูเวอร์ตัวดึงเนี่ยของ Botanic ซึ่งเป็นแบบมหากาพย์มากเลยแต่แบบเฮ้ยฉันจำไม่ได้แบบฉันก็หาไม่เจอแล้วด้วยว่าแบบมันเป็น cleansing ตัวไหนนะก็เลยได้ตัวนี้ไปด้อมๆมองๆนะคะไปได้ตัวนี้มาแทนนะคะ เราใช้ดีแล้วก็เดี๋ยวมีรีวิวอีกรอบนะคะ โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะกับรีวิวเปิดถุงครั้งแรกของป่านนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย ถ้ามันใช้ดีนะคะเดี๋ยวปั่นก็จะรีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยที่แบบว่าเราซื้อมาแล้วแบบใช้ดีนะคะแล้วก็เราคอยติดตามกันในเพจอีกทีหนึ่งนะคะก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่สำหรับการรับชมรับฟังนะคะก็ในวันนี้ปั่นก็ไปแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ